ชัยโย ความฝันปูเป็นจริงแล้ว วงคูณแค่เฮาสิได้ออกรายการไม้ฝังเพชร
โอ้โห
ปูเด็ดบอกปูนะปูต้องไปแก้บนวัดใดบ้างบอกมาเลย
โอ้ ต้องขอบคุณคุณมากๆเลยนะที่ทำให้วงมาได้ขนาดเนี้ย
บ้าฉันที่ไหนล่ะมันเป็นเพราะทุกคนในวงคุณแคนต่างหาก ยุแล้วนี่เขานัดมายังวันไหน
ฉันให้คิวไปแล้วแหละตอนนี้รอแค่ทางเขา confirm ว่าจะให้เราไปออกรายการวันไหน
นี่ปูว่านะเข้าไปเตรียมตัวมื้อนี้เลยสิไปกรุงเทพป้องกันความผิดพลาดไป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 
ไม่ไปไม่ได้เหรอ
ไม่อาจ วงคุณแค้นสิดังแล้ว สิได้ออกรายการระดับประเทศแล้ว เป็นอย่างคือบ่ไป
คือ คือฉันกลัวว่าวงเรายังไม่พร้อมนะจ๊ะพ่อ เพิ่งกลับมามีงานได้ไม่นานไปออกรายการใหญ่ขนาดนั้นเกิดอะไรผิดพลาดขึ้นมาจะได้ไม่คุ้มเสีย งานจ้างหดหายขึ้นมาจะทำยังไง
ไม่ต้องกลัวหรอกจ้ะแม่ พวกเราไม่ทำเสียหรอก โอกาสดีๆแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะ ยังไงพวกเราจะต้องไป
แม่แล้วเขาต้องไป
ใช่ค่ะนะอาจ การที่เราจะได้ออกรายการดีๆแบบนี้เนี่ยก็จะทำให้ทั้งเดชทั้งต้าแล้วก็วงคุณแคนเป็นที่รู้จักมากขึ้นโดยที่เราไม่ต้องเสียเงินโปรโมทเลยนะคะ หนูกับยุจะจัดการเรื่องการซ้อมแล้วก็จัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยทั้งหมด นาอาจไม่ต้องห่วงค่ะ
วงคูณแคนเฮาสิดังกันทั้งประเทศแล้ว <laughs> สุดยอด
เธออย่าใจร้ายนักเลย คือลูกฉันเถอะ
ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะไม่งั้นฉันจะเรียกตำรวจและอย่ามีหน้ามาเหยียบที่นี่อีกนะ
ไปแต่ยังไงต้าก็เป็นลูกของฉัน
แม่ แม่ยังคิดมากอยู่อีกเหรอจ๊ะ
แม่ไม่อยากให้พวกเราทำอะไรเกินตัว ดังเร็วดับเร็วมีเยอะแยะไป แม่อยากให้พวกเราเดินสายอยู่แถวๆบ้านเราได้ไหม
ฉันเข้าใจนะแม่ ว่าวงคูณแคนเนี่ยเคยเจอขาลงมาก่อน แต่ว่าตอนนี้มันไม่เหมือนตอนนั้นเลย ไม่มีใครเห็นแก่ตัว แล้วก็ทิ้งวงไปแบบตอนนั้นหรอก แม่ วงของเราเนี่ยจะเป็นที่รู้จักมากขึ้น งานก็จะเยอะขึ้น มีแต่ได้กับได้นะจ๊ะ
แต่คนที่แม่เป็นห่วงคือต้า ต้ามันยังไม่พร้อม เกิดมันดังเป็นพลุแตกขึ้นมาแล้วมันรับมือไม่ไหวมันอาจจะทำเรื่องให้วงเสียหายได้นะลูก
ต้ามันไม่เป็นแบบนั้นหรอกแม่ ตอนนี้มันรู้แล้วว่าอะไรเป็นอะไร ฉันขอรับปากกับแม่ ว่าฉันจะดูแลต้าเอง ฉันสัญญา ว่าเราสองพี่น้องจะไม่ทำให้วงคูณแคนเสียชื่อเสียงอย่างแน่นอนจ้ะ